ไปเลย บางมดก่อน มาเลยมาเลย ไลฟ์ห้านาทีครึ่ง คุยครึ่งคุยนะใจดีแค่ไหนคิดดู <laughs> ไลฟ์ห้านาทีครึ่ง โอเคเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวชัยนะคะ สวัสดีวันตรุษจีนกับสาขาสำนักงานใหญ่ นะคะเต็นท์รถ SHALEECAR ของเราศูนย์รวมรถมือสอง ที่สวยที่ปังที่สุดในเชียงใหม่นะคะ
จัดไปค่ะ
<laughs> บอกเลย
ไป
ว่าวันนี้นะคะอยู่กันนะคะ สีแดงมาสองวันแล้วเนาะพี่ฟ้าเนาะ
สามวัน
สามวันพรุ่ง
วันนี้วันสุดท้าย
เออวันนี้วันสุดท้ายลืม
พรุ่งนี้จะเป็นสีอะไรดี
พรุ่งนี้วันจันทร์ ยูนิฟอร์ม <laughs> สียูนิฟอร์มบริษัท <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะอยู่กับเซลล์หญิงแล้วก็
ทำไมของพี่มันไม่เด้งขึ้นเลยอ่ะ
เซลล์พี่ฟ้าใสนะคะพี่ถาวรสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเซลล์หญิงปักหมุดก่อน
ไป แดงจ๋าพี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาค่ะวันนี้นะคะนำรถมาให้ชมนะคะรถพร้อมอาชีพค่ะลูกค้าค่ะ number one เลยสองคันนี้
รถหาเงินขนเงินขนทอง
เออออกรถเนี่ยได้อาชีพด้วย
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
ที่สำคัญนะคะฟรีดาวน์ได้เลย
ค่ะ
สองคันนี้นะคะเป็นแบรนด์หลักซึ่งไม่ต้องถามเลยว่ายอดจัดเยอะมาก
ล้นเหลือฟรีดาวไม่มีเครดิต
ใช่ บอกเลยว่าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้
ก็ฟรีดาว
มาค่ะเริ่มคันเลยคันแรกน้องหญิง
อ่าคันไหนก่อนดีพี่ฟ้าเอาที่หนูยืน
ขอบพระคุณค่ะพี่ต่อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะซื้อรถกับชาลีค่ะฟรีโอน
<laughs> ฟรีโอนภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าทำสัญญาฟรีหมดเลย
น้ำมันเต็มถังไปเลย
ใช่ค่ะลูกค้าดูไลฟ์สดนะคะส่วนลดพร้อมกับน้ำมันเต็มถังรับไปเลย
จ้าโอเคเปิดกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาวันนี้เรามาเลท
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าแน่นร้านมาก
ลูกค้าแน่นร้านเมื่อกี้จะไลฟ์ก็มีมาละ
เออ ว่าถ้าพลาดบ่ได้ปิกแล้ววันเนี้ย ถ้าเฮาบ่ได้ไลฟ์ตอนนี้เฮาบ่ได้ไลฟ์ละ
<laughs> แม่นค่ะ
อ่ะไปต่อเลยอ่ะวันนี้นะคะนำรถแบรนด์หลักซึ่งเป็นรถหัวเดี่ยวค่ะตัวนี้จะเป็นรถที่เอาไว้สำหรับร่วมรายการที่ลูกค้าชอบหา
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
เจ แอน ที ใช้ได้ไหม
ใช้ได
คน้ครัวเซเว่นใช้ได้ไหม
ได้หมดเลย
ใครที่หาอยู่นะคะขออนุญาตแนะนำคันนี้คันแรกเลยค่ะ Isuzu นะคะตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ หัวเดี่ยว
สองจุดห้า Spark ไหมหรือว่าสามจุดศูนย์
สามจุดศูนย์
อ๋อสามจุดศูนย์
สปาร์คเออหน้ากระสุนแล้วนะพี่จ๋าอันนี้เขาเรียกว่าหน้ากระสุน
อ๋อหน้ากระสุนเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะหน้า all new ใช่ค่ะหน้า all new เลยค่ะพี่จ๋าคันนี้นะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตบอกราคาก่อนที่จะดูรีวิวนะคะ สามแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าพันบา ท
จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
ไม่เกิน เจ็ดพัน แน่นอนพี่ฟ้าให้คำสัญญา
ค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นนะคะ จอง หกสิบหก บาทวันนี้นะ ลูกค้าลดไปเลยทันที
สองหมื่นบาทค่ะ ลูกค้าค่ะ
ขออนุญาตลูกค้าที่พร้อมทำสัญญา
ค่ะ
เตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่พร้อมทำสัญญาเราจะไม่ให้จองเตื้อ
ยังไม่จองเตื้อไปคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันไม่ชัดอ่ะ เขาบอกว่าปิด Wi-Fi ลัง ปิดทุกท่านหน่อยนะคะ กดหนึ่งให้เราหน่อยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ไปค่ะ ไปต่อสำหรับรถอีซูซุคันนี้นะคะ เป็นรถที่ทุกคนตามหา เพราะว่าคันนี้สามารถทำอาชีพให้ลูกค้าได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปลี่ยนยางมาใหม่แล้ว สี่ เส้นนะคะ รวมถึงนะคะ มีแม็กให้ด้วย แต่ถ้าไม่ชอบแม็กลายนี้สามารถเปลี่ยนให้ได้ให้เป็นแบบเดิมๆก็ได้นะคะอ่ารถสวยนะคะ สภาพดีมาก มาดูข้างในกันนิดนึงค่ะ ไปเลยค่ะพี่อ่ะสวยงามนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าขา
ค่ะ
น้องหญิงดูสิ
โอ้โห
ข้างในคือ number one the best มาก
number one ใหม่
ใช้งานได้ทุกจุดนะคะ ลูกค้าขาไฟแอร์เย็นเจี๊ยบนะพี่นะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ
รถสร้างอาชีพแล้วแต่นะพี่ฟ้า
อืม
สุดยอดไปเลยอ่ะ
สปาร์คใช่ค่ะพี่ต่อขา
ค่ะ สภาพเบาะนะคะ ลูกค้าค่ะยังเดิมอยู่เลยนะ ไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะคะสำหรับเบาะคันนี้นะคะ ใครคิดว่ารถที่ติดตู้ทึบมาต้องใช้งานหนักนะพี่ฟ้า
ค่ะ
ข้างในสวยเดิมหมดเลยนะคะ เราคัดรถสวยๆมาขายให้กับลูกค้านะคะ นี่คอนโซลหน้ายังไม่มีรอยขีดข่วนเลยพี่
ไม่มีรอย
ใช่ค่ะ ซื้อไปทำงานได้ยาวๆเลยนะคันนี้นะบอกเลย
ค่ะคันนี้ไม่วิ่งแสนกว่ากิโล
เจ้า
ไม่เยอะนะคะ ปกติรถหัวเดี่ยวนะคะ ประมาณ สองแสนกิโล แต่คันนี้นะคะ ไม่พอดีพอดีเลย อ่ามาค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ดูตู้ค่ะ ตู้ใช้งานได้ปกติไม่มีรอยรั่วนะคะ ใช้งานเดิมๆได้เลยนะคะพี่ ด้านล่างของรถนะคะ
เนี่ย
ไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะคะ เราเช็คให้ยกช่วงล่างดูเรียบร้อยนะคะ เช็คให้ก่อนออกช่วงลงช่วงล่างนะคะ ลูกค้าขา
โอ้โห
นี
น่ี่นะคะ ได้เลย
อลังการบอกได้เลย
บอกได้เลยว่าคุณพี่ซื้อรถมือสองเนี่ยค่ะ คือข้อดีไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะพี่ฟ้า
อ่าอันนี้เราติดตั้งให้แล้ว
ตู้ทึบนี่ราคานี่ไม่ใช่หลักสองสามพันนะคะ หนูบอกเลย
ค่ะ
ตู้ทึบนี่มีหลักหมื่นไหมพี่ฟ้า
อ่า หมื่น
เนาะหมื่นเนาะ
หมื่นอัพหมื่นห้าน้องหญิง
ค่ะ เป็นเหล็กนะคะ เป็นแบบนี้นะคะพี่
ค่ะ ขนบ้านได้นะ ไปรับจ้างแบบขนย้ายอะไรอย่างนี้ได้สบายมากเลยนะพี่ขา
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เปียกฝนด้วยนะคะ ข้อดีของตู้ทึบแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า นอกเหนือจากตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าไม่อยากได้นะคะ เราสามารถเอาออกให้ได้แล้วก็ให้แต่ตัวรถไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวให้เก็บไว้เนาะ เพื่อ เพื่อที่ว่าจะมีลูกค้าท่านอื่นนะคะ เอาไปใช้ได้เนาะ
อ่า นี่ประมาณนี้นะคะ
อ่า
เปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ ตัวล็อกนะคะ ลูกค้าขาไม่มีพังมีชำรุดนะคะ นี่ ตัวแม็กไลเนอร์ค่ะ เดี๋ยวให้น้องเข้ามาดูใกล้ๆ ไหนๆก็เปิดดูละ สภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะพี่ ไม่ผ่านการใช้งานมาแบบสมบุกสมบันหรือหนักไปกว่านี้แล้วนะคะ liner เดิมๆอยู่เลย สวยค่ะ โครงเดิมสวยๆหมดเลย โอเค ใครสนใจคันนี้นะคะ จอง หกสิบหก บาท ลด สองหมื่น นะพี่ฟ้าเนาะ จะเหลือเพียง
เหลือ สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
แสนสามหมื่นห้าพันบาท ใช่เลยค่ะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอารถไปทำงานสร้างอาชีพได้เลย
ใช่ค่ะ
คุ้มค่าแน่นอน
สวย ใครที่สนใจนะคะ ลองทักกันเข้ามาในเพจได้นะคะ ขอรายละเอียดรถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะคะ ปรึกษาได้นะ ปรึกษาได้นะคะหาช่วยหาทางออกให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จ่ายล่าช้านะคะ ขอลูกค้าที่จ่ายล่าช้าไม่เกินสองเดือนนะ ปรึกษาได้เช่นกันนะคะแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่รับเงินสดนะคะ
ค่ะ
ขอใบรับรองมาแค่ใบเดียว ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของสองคันนี้ได้ง่าย ๆเลย
ถูกต้องเลย
อ่ะคันต่อไปค่ะลูกค้าคะคันนี้เป็นรีโวค่ะรีโวหัวเดี่ยว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขายถูกมาก พี่คะหนูขายถูกมาก
ถูกที่สุด
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
เก้าหกสิบหก บาทวันนี้นะ ลูกค้าลดทันที สองหมื่น
สองหมื่นบาท
จะเหลืออยู่ที่
สามแสนหกหมื่นเก้าบาท <laughs> คิดนานนี่อย่างน่ะ
วันนี้เบลอเบลอ เบอร์น้องหญิงเบลอ
ตัวเลขนี่ถ้ามันมีแปดมีเก้าให้หนูเป็นอะไรไม่รู้คิดช้านะ <laughs> นะคะ
อ่ะ
ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นอีกแบบอีกสไตล์หนึ่งนะ เพราะว่าคันนั้นเป็นตู้ทึบไปแล้วส่วนคันนี้จะเป็นคอกแบบนี้เลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ขนวัวได้ขนผักได้ <laughs> เนาะพี่ฟ้าเนาะ
แม่นละ
ใส่วัวใส่หมูใส่ผักนะคะ ได้หมดเลยแล้วแต่คุณพี่สะดวก
ขนหมูขนหมูก็ได้
ขนหมูได้เลยเดี๋ยวขึ้นตอนนี้เลย
ไป ไปดูสิ
<laughs> ขึ้นเลย
มาดูข้างในกันนะคะ
นะคะ ลูกค้าขาข้างในมาดูก่อนสีบอลเทานะคะ ใช้ทำงานไม่ดูสกปรกแน่นอนคือเป็นสีที่ทำความสะอาดง่าย
แต่คันนี้ แต่คันนี้ดูใหม่จังเลย
ใช่พี่ฟ้าเบาะก็ยังใหม่ค่ะ
ปีห้าแปด นะ จอใช้ได้ดีถ้าเป็นพี่พี่จะซื้อคันนี้
อืม เป็นจอแบบโตโยต้าเขาอะที่มันเป็นบลูทูธได้ด้วยดูดิ
ใช่ ค่ะ รถปี สองพันสิบห้า นะพี่
ค่ะ
ไม้วิ่งแค่แสนแปดก็โอเคอยู่นะ รับได้นะคะ แอร์แบ็กมีด้วยนะ แอร์แบ็กคู่เลยนะพี่ ยอดจัดล้นๆเหลือๆเลยนะคะพี่ คันนี้คันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลด สองหมื่น จะเหลืออยู่ สามหกเก้า พี่ผ่อนไม่เกิน หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ไม่เกินนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันข้างหลังค่ะ
มาเลยค่ะ ส่วนโครงโครงเหล็กด้านหลังนะคะ หรือข้อที่ลูกทุกคนเรียกกันเนี่ย คือดูแบบแข็งแรงทนทานมากเลยนะ คันนี้เดิมติดมา แต่ถ้าลูกค้าบางท่านอย่างที่พี่ฟ้าบอกไม่สะดวกรับ อยากได้เป็นโตโยต้าหัวเดี่ยวธรรมดา
ถอดไว้ได้เลย
ถอดก็ได้นะคะ คุณพี่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เดี๋ยวจัดการถอดออกให้นะ
ใช่ค่ะ
นี่ด้านหลังนะคะ ยังเป็น liner เดิมมีโลโก้สัญลักษณ์แบรนด์โตโยต้าติดมาอยู่เลยนะคะลูกค้าคะ
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับชุดคอกแบบนี้นะคะเอาไปทำงาน
แสดงว่าใช้งานไม่หนักค่ะ
ใช่ค่ะไม่หนัก
คันนี้สวยมากแล้วก็แม็กนี่พร้อมใช้งานเลย
ไม่ได้ใส่ของหนักแน่นอนหนูว่าเผลอๆใส่พวกผักอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอย่างเดียวเป็นของเบานะลูกค้าค่ะคันนี้ก็สวยคุ้มเหมือนกันแล้วแต่คุณพี่ว่าจะเอาไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
เลือกได้เลยนะคะสองคันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
มา
วีพี่อยากดูตรงไหนจุดไหนเพิ่มเติมนะคะ ขอดูได้เลยนะคะสำหรับคันนี้แม็กเดิมๆนะคะ ข้างล่างคือมีทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสริมแหนบหรือเปล่า น่าจะเสริมแหนบแล้วนะข้างล่าง
ค่ะน่าจะเสริมนะพี่ฟ้า
เนาะเสริมเสริมแหนบแล้วค่ะ
ใช่เจ้า
คันนี้เสริมแหนบแล้วนะคะ
พี่ต่อบอกขบวนโลดหากินวะ
เออ
แม่นละเนาะ
งาม อ่ะ สวยนะคะ มาจากศูนย์เลยนะคะ แม็กนี่ก็มาจากศูนย์เลยใช้งานได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ คุณพี่ มีรถพร้อมอาชีพนะคะสำหรับสองคันนี้นะ อีซูซุหัวเดี่ยวคันนู้นนะคะ เป็นตัวสปาร์คนะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท รถ สองหมื่น เหลืออยู่ที่ สามแสนสามหมื่น
สามหมื่นห้าพันบาท
อ่ะ อีกหนึ่งคันค่ะ
อีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Revo เป็นตอนเดียวแบบนี้พร้อมคอกลูกค้าขาตัวนี้นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลด สองหมื่น ไปเลยค่ะเหลือเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคานี้เลยลูกค้าค่ะได้ส่วนลดพร้อมกับดูไลฟ์สดพวกเราเดี๋ยวออกรถนะเติมน้ำมันเต็มถังให้เลย
ต้องดูไลฟ์สดมาแล้วแคปหน้าจอมานะคะแล้วก็ทักเข้ามาในเพจของพวกเราเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
เนาะเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็กลับบ้าน
ใครจะเอาไปทำงานต่อนี่วิ่งยาวเลยนะพี่ฟ้าเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่พี่ได้เลยนะคะขอคนพร้อมทำสัญญาเพราะว่าเงื่อนไขจองหกสิบหกบาทนะคะขอลูกค้าไม่แบบไม่พร้อมอะไรนี้เนาะ
ค่ะ
ขอแบบพร้อมทำสัญญาได้เลยนะคะพี่จะเต็มฟรีดาวออกได้ทุกอาชีพนะคะ
ใช่ค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเรารอตอบคำถามอยู่
ได้ค่ะ
ทำอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัด ฝากเซ็นให้เลย
ค่ะ
ทั่วประเทศไทย
ค่ะ ใช่เลย
ส่งรถให้ด้วยทั่วประเทศไทย
ถูกต้องค่ะพี่ฟ้า
มาได้เลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจสองคันนี้นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ มีใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมอัปเดตไหมคะ มีไหมเอ่ย
สอบถามมาได้เลยนะคะพี่ค่ะนอกจากรถอาชีพรถเอาไปค้าขายแบบนี้นะ
ค่ะ
ยังมีอีกแบรนด์หลักๆนะคะทั้งเป็น เอส ยู วี เป็นกระบะนะคะเป็นเก๋งเล็กนะคะมีหมดเลยพี่อยากดูรุ่นไหนต้องสอบถามเข้ามาในไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเราจะพาไปดูแล้วก็รีวิวให้เห็นกันชัดๆผ่านกล้องไปเลยนะคะเป็นการไลฟ์สด
พี่มีหัวเดี่ยวโฟร์วิวด้วยนะ
อ๋อหัวเดี่ยวโฟนะอ่ะพี่ใครอยากบอกว่าอ่ะน้องใช้หัวเดียวแล้วพอดีพี่ขึ้นดอยบ่อยๆงานพี่วิ่งเส้นบนดอยเส้นเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันยังไม่โฟป่ะหนูมีโฟด้วยนะคะสำหรับ Isuzu นะคะตอนเดียวคันนี้เป็นสี่คูณสี่แล้วก็เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ หรือ สามจุดศูนย์ เป็นตัว Spark นะคะ พี่ Isuzu Spark นะคะ D-Max Spark สามจุดศูนย์ ตอนเดียว คันนี้รู้สึกว่าไม่น้อยเลยนะพี่ฟ้า
จ้ะ
เจ้า นี่แล้ว
สวยมาก
จะประมาณนี้
รถสวยนะคะ เหมือนมือหนึ่งไม่แพ้เลย
อันนี้เสริมแหนบมาละ
แล้วที่สำคัญนะคะ มีแม็กให้เราด้วยนะสามจุดศูนย์
ค่ะ
ออโต้ไอเกียร์ธรรมดาโฟ
ไปจัดไป
ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ คันนี้ลดให้เลย สองหมื่น บาท
ใช่ค่ะ ส่วนลด สองหมื่น บาทนะ ลูกค้าสามารถจองเข้ามานะคะ ทำสัญญาได้เลย แล้วก็ฟรีน้ำมันเต็มถัง
ใช่ค่ะ ฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีดาว
ใช่ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้
จัดให้เลย
อ่าถ้าหากว่าคันนี้นะคะ แพงไปแล้วก็มีคันถูกกว่านี้ถ้าเป็น โฟร์ wheel
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
มิซูบิชิไททันค่ะ
ไททันตอนเดียว
เป็นหัวเดี่ยวใช่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
คันนั้นก็ลดได้อีกเหมือนกันคันนั้นก็จะผ่อนประมาณ
ลดได้ค่ะ
แปดพัน ค่ะ ลูกค้า จะเบากว่าคันนี้
ใช่ค่ะ
เนาะโอเค
แล้วแต่คุณพี่ชอบแบรนด์ไหน อ่า เราอยากผ่อนประมาณไหนเลือกได้เลยนะ
ค่ะ รถสวยนะคะ ช่วงนี้ล็อกข้อเหลือสองคันแล้วนะ ลูกค้า มีสีดำกับสีแดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แคปออโต้ค่ะ คันนี้แคปออโต้เนาะ รีโวแคปออโต้เหลือคันเดียว ห้าแสนห้าหมื่น ค่ะ
คันนี้ปังมากหนูบอกเลยสวยมากภายในใหม่มาก
รถสวยทุกคันนะบอกได้เลยนะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ทักเข้ามาได้นะคะ
ทักมาเลยค่ะ
แคมรี่ค่ะ มีสองคันนะคะ
น้อง
ตอนนี้นะ
น้อง
มีสองคัน แคมรี่สีแดงแล้วก็สีดำ คันนี้ปี หกสาม อีกคันหนึ่งปี หกสอง ราคาแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านไหนถูกจะโฉลกกับสีไหนนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมที่ร้านของเราได้นะคะ ทั้งสองคันเลขไมล์น้อยทั้งสองคัน แล้วก็สภาพดีทั้งสองคันนะคะ สวยทั้งสองคันเลยคุณพี่ สวัสดีค่ะพี่ซูม
ค่ะ ขอบคุณพี่ต่อรีวิวให้เนอะ
เออ ขอบคุณพี่ต่อตัวนะเจ้า
เจ้า
ขอบคุณนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าหารถใช้ก่อนตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาเลย
เข้ามาได้เลย
พี่ซุ้มเมื่อไหร่จะซื้ออะ
พี่ซูมบ่เป็นแฟนเพจเฮาทุกเพจเลยนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้น้องหญิงดูแลให้เลยบอก
อ่า ตามกันมาแบบหลายเพจมากๆเลย
ซื้อกับพี่ฟ้าต้องมาได้สักเสื้อเนี่ยถือว่าดวงเขาผสมพงกันนะ
หรือว่าเปลี่ยนเซลล์หญิง
เออเออเปลี่ยนให้น้องหญิงดูแลบอก
ได้นะ ยินดีนะคะ <laughs> เอาหมดนะคะ
เออเออโอเคได้เลยเขาก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เอาหมดเลย
เพจของเรามีสามเพจ
เจ้า
เพจเมยลี่ เพจคุณหมวยนะคะ ทักเข้ามาได้เลยสะดวกเพจไหนทักเพจนั้น
ค่ะ
เพจเทพปัญญานะคะ แล้วก็เพจสำนักงานใหญ่
ใช่ค่ะ
มีสามเพจฝากกดติดตามพวกเราด้วย อ่า
เอ๊ะเอ๊ะหมุนล้อนี่ให้หน่อย
ยังไงเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่
กุญแจเก็บไปแล้วมั้ง
รีวิวสำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะหารถที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็สอบถามมาเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
ถ้าถ้ายังไงนะคะ พวกเราต้องขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ